กฤษนะทัวร์ยกล้อสัปดาห์นี้ไปเที่ยวชมและสำรวจอารยสถาปัตย์กันที่แหล่งท่องเที่ยวระดับตำนานฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการที่ได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหลังจากที่ต้องปิดตัวไปเป็นเวลากว่า สอง ปีในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาฟาร์มจระเข้สมุทรปราการในวันนี้จะยังคงรักษาตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกในฐานะฟาร์มจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเอาไว้ได้หรือไม่และการกลับมาเปิดใหม่ในรอบนี้จะมีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจกันบ้างไปเที่ยวชมกันเลยครับ
อนาคตต้องฝากทางคุณจรูนได้ทำอารยสถาปัตย์เพิ่มเติมเรื่องทางลาดที่จะขึ้นมาบนเนี้ย
ครับเมื่อกี้บอกทางช่างไปแล้วนะครับให้เขาแก้ไขเพิ่มเติมครับ
ทางลาดขึ้นมา อ่า เห็นไหมเดี๋ยวใครที่นั่งวีลแชร์เดี๋ยวพอให้ทางฟาร์มเขาทำทางลาดเสร็จแล้วมาจัดทัวร์มาเที่ยวกันนะ
ครับขอบคุณครับ
เอาวีลแชร์มาเที่ยว
ครับ
อย่างวันเนี้ยผมมาที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุนะ
ผู้สูงอายุใช่ครับ
เออเยอะมากเลยนะ
ครับ
อันนี้เขาเป็นแฟนคลับตั้งแต่มาตั้งแต่เด็กๆไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นมามาเที่ยวตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนเพราะว่าอายุการก่อตั้งเจ็ดสิบปีคิดดูแล้วกันว่านานขนาดไหน
ใช่ใช่เห็นไหมนี่สังคมผู้สูงวัย
ครับ
แล้วท่านมาเที่ยวแบบนี้ก็ได้ไประลึกความทรงจำนะ
ครับ
จระเข้นี่ถือว่าเป็นสัตว์ที่น่าสนใจเป็น ความมหัศจรรย์ของชีวิต
ของของ
สัตว์โลกนะ
ของของธรรมชาติของโลก
ที่เขาสามารถผ่านกาลเวลามาเป็นล้านล้านปีอ่ะเขาเป็นสัตว์ยุคเดียวกับไดโนเสาร์นะ
ครับ ยุคเดียวกันครับ
สัตว์โลกล้านปีแต่พี่ใหญ่อย่างไดโนเสาร์นี่สูญพันธุ์เกลี้ยงเลย
หมดครับหมดทั้งโลกเลยเหลือจระเข้ครับ
เหลือแต่จระเข้นะ
เหลือตระกูลจระเข้เต่า
เออ เต่าด้วยนะ
งูนะครับพวกนี้อยู่ในยุคเดียวกันเช่นกัน
นี่ก็แสดงถึงความเป็นสัตว์ที่มีความสามารถเชี่ยวชาญเรื่องการปรับตัวนะ
ครับ
ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
โอ้นี่แหละครับความน่าสนใจของจระเข้
ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการเริ่มต้นในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามหรือเมื่อกว่า เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาโดยผู้ก่อตั้งคือคุณอุทัยยังประภากรที่ได้เล็งเห็นโอกาสทางธุรกิจและการท่องเที่ยวจากการทำฟาร์มเพาะเลี้ยงจระเข้จนกระทั่งประสบความสำเร็จกลายเป็นฟาร์มจระเข้ยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกโดยการเพาะเลี้ยงจระเข้ขนาดต่างๆมากกว่า หนึ่งหมื่น ตัวในปัจจุบันและที่เป็นไฮไลท์สำคัญก็คือการแสดงโชว์จระเข้ที่น่าตื่นเต้นและหวาดเสียวนี่แหละครับ
ชึบชึบชึบสองมือ ปาปาพร้อมกันเลยกอกกอกกอกเอาอีกเอาอีกเชิญ
และไฮไลท์ที่คนที่มาเที่ยวชมฟาร์มจระเข้สมุทรปราการเนี่ยก็นะครับนี่ครับโชว์จระเข้ใช่ไหมคุณจรูญครับ
ใช่ถูกต้องครับ
อันนี้ถือว่าเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในโลกเลยไหมครับ
ครับการแสดงโชว์นี้น่าจะมากกว่า ห้าสิบ ปี
โอ้โห
ครับ ครับในช่วงที่ฟาร์มจระเข้เราเปิดให้คนเข้าชมฟาร์มจระเข้เนี่ยคนเที่ยวก็มักจะเห็นว่าเอ๊ะจระเข้นอนนิ่งๆมันจะดุร้ายจริงหรือถ้าถามว่าจะจับจระเข้เนี่ย
อ่า
จะมีวิธีการจับอย่างไรนะครับ ทางคุณพ่อผมก็เลยมอบให้ลุงเย้าเจริญสุข ซึ่งเป็น พรานล่าจระเข้แต่เดิม มาสาธิตให้คนชมนะครับซึ่งเป็นแห่งแรกจริงๆ
โอ้ โหนี่ถือว่าเป็นการแสดงที่สุดยอดมากเลยแล้วคนที่มาเที่ยวนี่ถ้าใจไม่แข็งนี่ไม่กล้ามองนะอย่าเอามือเข้าไปเอาหัวเข้าไปในปากมันเนี่ย
ก็ ก็ บางคนถึงฉากสำคัญสำคัญปิดตาสนิท
ปิด เอ้ยอย่างนี้ผมถามหน่อยอย่างเอานักแสดงเอามือเข้าไปในปากจระเข้เอาหัวเข้าไปเนี่ยโดยที่มันไม่งับเนี่ย
ครับ ครับ
เขายังไงเขาเป็นการฝึกทักษะหรือว่าเขามีวิชาอาคมแบบโบราณครับ
เขารู้สัญชาตญาณของจระเข้นะครับจระเข้เนี่ย เวลาเขาอ้าปากเนี่ยขาขากรรไกรเขาจะค้างเอาไว้นะครับแต่ว่าถ้าหากเมื่อใดก็ตามที่เราไปสัมผัส กับฟันจระเข้นะครับ เขาก็จะจะงับทันทีนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาเอามือเข้าไปเอาศีรษะเข้าไปนะเขาพยายามเลี่ยงในการที่จะไม่สัมผัสกับตัวส่วนส่วนของปากจระเข้
อ๋อ อ๋อเป็นเทคนิค
ครับครับใช่
แต่ก็ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดและคงไม่มีใครกล้าลอกเลียนแบบด้วย
ไม่แนะนำแน่นอน
และนี่ก็เป็นกิจกรรมตกจระเข้นะครับคุณจรูญครับ
ครับ ครับ
ยังไงครับตกจระเข้มันเหมือนจะตกปลาเลยครับ
คือจระเข้เป็นสัตว์ที่ ราบไปกับพื้น
อ่า
นะครับเวลาเขาหากินต่างๆเขาก็จะงับเหยื่อซ้ายมั่งขวามั่งตรงมั่งแต่ว่าใคร
อ๋อ
คนก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เคยเห็นจระเข้ในทางในทางตั้ง
อ๋อที่พุ่งขึ้นมานี่ไม่ค่อยเห็นนะฮะ
พุ่งขึ้นมาไม่ค่อยได้เห็นครับแต่จริงๆเขาล่าเหยื่อในทางตั้งด้วย
อ๋อ อ๋อเขาทางตั้งก็ด้วย
ทางตั้งด้วยครับว่า
โอ้
เหยื่อเช่นนกอยู่ที่สูงหรือหรือสัตว์บางตัวอยู่บนต้นไม้ในระยะที่เขากระโดดได้เขากระโดดขึ้นมางับ
ครับ โอ้โห เอ้ยเอาไม้มาเอาไม้คืนมาโอ้ยโอ้โหนี่ฮะ
แรงครับ
อ่านี่มันไม่ต้องเคี้ยวนี่มันกลืนอย่างเดียวนะเนี่ยจระเข้เห็นไหม
คือเนี่ย ไก่ชิ้นเดียวลงไปคำเดียว
นี่ครับ มันเขมือบเรียกว่าเขมือบเลยอะงอบเข้าไป